One Cup Coffee นะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอเมนูอเมริกาโน่น้ำลิ้นจี่นะคะ ซึ่งน้ำลิ้นจี่นี้ซื้อมาจากต๋ามหมู่ร้านทั่วไปนะคะ อันนี้จะเป๋นน้ำลิ้นจี่ดอยคำเนาะ วันนี้วิธีเยียะอย่างไรมาลองดูกั๋นค่ะ กาแฟของปางขอนนะคะ ซึ่งตี้ร้านก็มีจำหน่ายเนาะ จะเป๋นกาแฟคั่วเข้มนะคะ วันนี้เราจะใจ๊กาแฟคั่วเข้ม จะตวงได้ตี้ปริมาณ 19 กรัมนะคะ กาแฟตี้เฮาใจ๊ในร้าน ซึ่งวันนี้เฮาจะใจ๊กาแฟ 19 กรัมนะเจ้า จากนั้นเฮาจะเอามาบดนะเจ้า หลังจากบดได้แล้วนะคะ เราจะมาสกัดช็อตกาแฟนะคะ ช็อตกาแฟของเฮาจะอยู่ตี้ 2 ออนซ์นะเจ้า มาตรฐานของร้านนี้กาแฟจะอยู่ตี้ 2 ออนซ์นะคะ กาแฟเลย ค่ะ หลังจากตี้ได้กาแฟแล้วนะเจ้า 2 ออนซ์จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เฮาก็เอาน้ำลิ้นจี่ตี้เฮาเอามานะคะ ไปตวงหื้อได้อยู่ตี้ปริมาณ 5 ออนซ์นะคะ ร้านเฮาจะใจ๊ปริมาณตี้ 5 ออนซ์นะเจ้า มีแงบมีไหนเจ้า กรรไกรค่ะ นี่นะคะ เฮาจะใจ๊น้ำลิ้นจี่อยู่ตี้ 5 ออนซ์นะคะ เฮาจะตวงหื้อได้ 5 ออนซ์ เฮาจะทำก๋านแยกกั๋นนะเจ้า โอ้ย หอมลิ้นจี่ขนาดเน่อท่านผู้ชม นี่นะคะ หลังจากตี้เฮาใส่ลงไปแล้ว เฮาก็คนมันอย่างหน่อยเนาะ ใผตี้ชอบหวานก็เพิ่มหวานได้นะเจ้า ใผชอบรสชาติจะใดก็เพิ่มได้ต๋ามใจ๋เลย อันนี้จะบ่มีสูตรต๋ายตั๋วนะคะ เพราะว่าเฮากำลังลองมาเยียะกั๋นเนาะ เป๋นสูตรตี้คิดค้นขึ้นเองประมาณนี้นะเจ้า นี่นะคะ เฮาจะใส่กาแฟราดลงไปตังบนนะเจ้า หื้อมันแยกกั๋นงามๆ อี้นะ เฮาก็จะได้อเมลิ้นจี่นะคะ จาก One Cup Coffee นะเจ้า และเฮาก็ได้แล้วนะคะ อเมลิ้นจี่นะคะ เฮาจะมาลองจิมกั๋นผ่อว่ามันจะเป๋นจาใดเนาะเจ้า ต้องจะทำก๋านคนหื้อมันเข้ากั๋นก่อนเนาะ กาแฟอินจะได้ผสมกับลิ้นจี่เนาะเจ้า หอมขนาดเลยค่ะ สูตรนี้จะต้องผ่านก๋านทดลองจากบาริสต้าก่อน ลองจิมผ่อนะเจ้าว่ามันจะเป๋นจาใด ส้มๆ หวานๆ แตะลิ้นขนาดเจ้า ก็ใผก็ลองกิ๋นก็ลองมาได้นะเจ้า มาตี้ One Cup Coffee นะคะ สำหรับคลิปนี้จบแล้วเจ้า ขอบคุณค่ะ